สวัสดีครับ เจอกัน New Shape ครับหกเกียร์หล่อๆเลย รถสองปีแล้วครับ ฝากระโปรงดำครับ คุณเป้ครับ ลงมาจากสมุทรปราการครับมาลงมาจากสมุทรปราการมาจากแฟนสาวคุณแนทนะ ขอบคุณคุณแนทด้วยนะฮะ เป็นเพื่อนกันมามาแต่เช้าเลยนะฮะ ขับรถมากันนะครับ ประตูดำอ๋อไง แม็กครับ อ่าเวลฮะ สีขาวตัดดำเข้ากับรถจริงๆสำหรับ New Shape ครับวัยรุ่นอเมริกาครับ วันนี้ stage สามอีกแล้ว stage สามอีกแล้วนะฮะ ฟังก์ชันใหม่จูนผ่านมือถือ เดินหอบปิดเปิดได้สบายใจฮะ เดินหอบปิดเปิดได้สบายใจนะครับ อ่าสวัสดีครับเป้
สวัสดีครับ
ตัดดังไหม
ดังครับผม
ดึงหนักเลยนะ
ครับผม
อ่าครับถือมือถือไว้ถือมือถือไว้ก่อนนะครับ โหมดแรกนะฮะ ตอนนี้อยู่โหมดปิดควันเวลาเข้าด่าน โหมดแรกปิดควันเวลาเข้าด่านนะครับ ลองเบิ้ลแบบไม่มีควันดูครับ คุณเป้เบิ้ล อ่านะครับมาเอาเปิดกล้องเปิดกล้อง นั่นแน่มาแล้วฮะ เดินหอบโรตารี่ครับ เดินหอบโรตารี่ครับ หอบได้เป็นร้อยเสียงเลย ปิดเสียงเดินหอบก็ได้เวลาไปกับเมียฮะ ไปคนเดียวก็เปิดเสียงเดินหอบได้ครับ ฟังก์ชันเท่ๆฮะ ฟังเสียงเดินหอบครับ อ๋อ หอบแบบโรตารี่ฮะ ดังเบาได้หมดเลย เดี๋ยวลองเบิ้ลตัดดูก่อนครับ คุณเป้เบิ้ล เบิ้ล อันนี้จูนควันอยู่ประมาณสักเอ่อสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวลองวิ่งดู เอาวางมือถือลง เอาเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป ตัดดังไหมล่ะ นะครับ ตัดดังสะใจเลยนะครับ สับระเบิดเก่งครับ ยัดเกียร์สามก็แม่นนะฮะ มันมีเทคนิคกันอยู่สำหรับ New Shape นะฮะ ก็ทุกคันช่างแบงค์จะให้เวลาทุกคันเลยนะครับ ไม่มีหรอกครับแบบเอ่อให้ลูกน้องไปจูนแล้วส่งงานกลับบ้านเลยฮะ ลูกค้าก็งงๆ เอ๊ะเขาสับระเบิดกันยังไง สอนทุกคันครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี ช่างแบงค์เคยมาสนามช่างแบงค์ก็จะรู้นะฮะ จบสวยๆแบบนี้ก็มาได้ไฟไม่มีโชว์ คันนี้ปลดล็อกความเร็วปลายสองร้อยให้ด้วยนะฮะ ช่างเอ็มพันทองทำได้นะฮะ แบงค์ ลพบุรีนะครับ อาร์มเมืองเลยนะครับทำได้หมดเลย กลับมาหล่อๆอีกครั้งครับกับ New Shape หกเกียร์นี่ สุดๆเลยครับ หล่อจริงครับ